อ่ะ ต่อมานะครับ หนึ่งจุดสอง อ่า หนึ่งจุดสอง การเปรียบเทียบจำนวนเต็ม อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบจำนวนเต็มบนอะไร บนเส้นจำนวนกัน โอเค พิจารณาตำแหน่งของจำนวนเต็ม บนเส้นจำนวนจะเห็นได้ว่า อ่า เรามาดูโจทย์เขาให้ว่า สอง อยู่ทางขวาของลบสาม แสดงว่า สอง มากกว่าลบสาม ใช้สัญลักษณ์ สอง มากกว่าลบสาม อ่า เดี๋ยวเราครูจะอธิบายฟังว่า สอง อยู่ทางขวาของลบสาม แสดงว่า สอง ตัวนี้มากกว่าลบสาม ใช้สัญลักษณ์เขียนเลยว่า สอง มากกว่าลบสาม อ่า นักเรียนอีกข้อหนึ่ง ลบห้า อ่า ลบห้า อยู่ทางซ้ายของลบสาม แสดงว่าลบห้าน้อยกว่าลบสาม ใช้สัญลักษณ์ก็ลบห้าน้อยกว่าลบสาม อ่า นักเรียนจำไว้ให้ดีว่า ถ้าตัวเลขตัวใดที่อยู่ทางด้านขวาจะมีค่ามากกว่าตัวเลขที่อยู่ทางด้านซ้ายเสมอ อ่า ก็อย่างเช่น สมมติครูยกตัวอย่างอย่างเช่น ลบสี่ อยู่ทางด้านซ้ายของลบหนึ่ง อ่า ลบสี่อยู่ทางด้านซ้ายของลบหนึ่ง เขียนสัญ เขียนใช้สัญลักษณ์แสดงได้เลยว่า ลบสี่ อะไรน้อยกว่าลบหนึ่ง อ่า โอเคนะ อ่ะ ต่อมา อ่า ต่อมา จากหัวข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นักเรียนทราบแล้วว่าจำนวนเต็มบวกอยู่ทางด้านขวาของอะไรของศูนย์ และจำนวนเต็มลบอยู่ทางด้านซ้ายของศูนย์ นิยามเขาก็เลยบอกว่าบนเส้นจำนวนจำนวนเต็มที่อยู่ทางด้านขวาจะมีค่ามากกว่าจำนวนเต็มที่อยู่ทางด้านซ้ายเสมอ อ่า นักเรียนจำตรงนี้ไว้ให้ดีเลยนะครับ อ่า เรามาดูตัวอย่าง ตัวอย่างที่หนึ่ง ตัวอย่างที่หนึ่งเขาบอกว่าจงเติมเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าลงในช่องว่าง อ่า เรามาดูข้อที่หนึ่งกันก่อน ข้อที่หนึ่งโจทย์ให้ว่าลบเจ็ดกับห้า อ่า ลบเจ็ดกับห้า อ่า เรามาดู ลบเจ็ดอยู่ทางด้านซ้ายของห้าจริงไหมลบเจ็ด อยู่ทางด้านซ้ายของห้าแสดงว่า ลบเจ็ดอะไร น้อยกว่าห้า อ่าข้อสองล่ะ ข้อสอง ลบสอง อ่าลบสองอยู่ทางด้าน ขวา ของลบสี่ก็แสดงได้ว่าลบสองทางด้านขวาแสดงว่าขวาต้องมากกว่าลบสองมากกว่าลบ สี่ อ่าโอเคนะ ต่อมานักเรียนดูตรงลองทำดูนะครับ ลองทำดูเขาบอกว่าจงเติมเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าลงในช่องว่างอ่ะอันนี้ครูให้นักเรียนทำลงในสมุด ข้อหนึ่งและข้อสองอ่านักเรียนทำลงในสมุดสองข้อนะครับเขียนวันที่ ให้เรียบร้อยด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวเราเจอกันต่อ